ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามากันแบบหน้าสด แต่คือเราจะไม่ได้มารีวิว เพราะว่าชื่อคลิปทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าเป็น my favorite ของปาล์มนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้นะปาล์มพิเศษตรงที่ว่าไม่อยากจะเหมือนแบบหยิบขึ้นมาแล้วมาพูดให้ฟังว่าเอ้ยมันดีอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ว่าอยากจะหยิบขึ้นมาแล้วมาลงที่หน้าให้ดูว่ามันดียังไงนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า my favorite ในเดือนกรกฎาคมของปาล์มมีอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มต้นที่สเปรย์น้ำแร่นะคะ หลายๆคนก็รู้ว่าปาล์มชื่นชอบ Cute Plate นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีชมพูหรือสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในเดือนที่ผ่านมาปาล์มได้ลองใช้เป็น Makeup Spray ของ m a c k a n d y ตัวนี้นะคะ และค่อนข้างชื่นชอบมากเลยนะคะ ที่ชอบเพราะอะไร ละอองมันแบบเล็กมาก มันแบบดูดิ เนี่ยมันเล็กมาก คือแบบมันเล็กมากจริงๆอ่ะ คือแล้วมันให้ความชุ่มชื้นที่ไม่ได้เยอะจนเกินไปนะคะ ฉีดได้แบบรัวๆเลยนะคะ ละอองฟุ้งดีมาก จะมีกลิ่นหน่อยๆ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาใส่น้ำหอมมาไหม เพราะว่าในนี้มันเป็นภาษาจีนหมดเลยนะคะ 120 ml เนี่ยใช้ได้นานเลยนะ ต่อมาเป็น skincare ที่ได้มานะคะ ก็คือของ Lancôme นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นแบบ oil เป็น essence oil ซึ่ง คือจะบอกไง ไม่เหนอะ ไม่เหนียว ไม่รู้สึกแบบน้ำมันจนเกินไปอ่ะ แล้วก็คือดีตรงที่ว่าผิวมันจะลื่นทันที คือปาเป็นคนที่ผิวแห้งใช่ไหมคะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบอารมณ์แห้งผากอะ อารมณ์เหมือนแบบว่าผิวขาดน้ำ แล้วตัวนี้ก็คือแบบ ทำให้ผิวมีความสดชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็ ผิวมันจะดูไม่แห้งกร้านจนเกินไป ที่สำคัญคือปรับให้หน้ามีความกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ลดรูขุมขนด้วยนะคะ ก็ใช้เช้าเย็นเลยแล้วรู้สึกว่าดีเนี่ยมันซึมไวมาก มันเป็น oil ก็จริง แต่ว่ามันซึมไวมาก แต่เป็นแบบ essence oil อะนะคะ ราคาก็นิดนึงนะคะ ก็คือ 150 ml เนี่ยรู้สึกว่าจะในช็อปอยู่ที่ 3,300 นะคะ ยังไงก็ลองดูก็แล้วกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยสำหรับตัวปาล์มเนี่ย เน้นสำหรับคนที่หน้าแห้งหรือว่าผิวขาดน้ำจะดีกว่าคนที่หน้าหมองอ่ะในความรู้สึกของปาล์มนะ ปาล์มรู้สึกว่าปากเนี่ยมันแห้งมากเลยมันใช้เป็นอันนี้ก็คือเป็น my favorite ของปาล์มเหมือนกันนะคะ อันนี้คือ Novo ที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะ เบอร์ที่ผมใช้จะเป็นเบอร์ที่เป็นรูปเชอรี่นะคะ ก็ลงไปเลยที่ปากตัวนี้เนี่ยจะให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ให้สีที่ติดทนมาก ติดทนแบบติดทนมากๆเลยนะคะ คือก็เป็นอีกหนึ่งที่ชอบแล้วใช้สะดวกมากๆนะคะ แต่มันมีอีกตัวที่แบบปลื้มชอบสุดๆ ชอบแบบชอบมากๆก็คือ Honey Kiss Balm ตัวนี้นะคะ ซึ่งใช้ไปเยอะมากแต่ก็ยังไม่ค่อยจะบุ่มเท่าไหร่ตัวนี้คือปาล์มแบบใช้ทั้งตาแก้มปากแล้วคือสวยมากอะลงเลยด้วย คือสีมันน่ารักมากแล้วกลิ่นหอมแล้วให้ความชุ่มชื้นที่ดีมาก คือ ตัวนี้ยังไม่ให้ความชุ่มชื้นเท่ากับตัว Honey Kiss Balm นะ Honey Kiss Balm เนี่ยให้ทั้งความชุ่มชื้นที่เยอะและสีที่ชัดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นความเจือๆหน่อย แต่ก็ดีทั้งคู่ อันนี้มันจะใช้งานง่ายกว่าไง เพราะว่าเปิดออกมาลงที่ปากได้เลยแถมมีกระจกให้ด้วยนะคะ แต่ตัวนี้คือเป็น กระปุกแบบเชี่ยนหมาก <laughs> กระปุกแบบว่าตัว ลิปบาล์มสมัยก่อนอะไรเงี้ย มันก็อาจจะใช้ยากนิดนึง แต่ก็ราคาเนี่ย ตอนที่มันซื้ออันนี้79 อันนี้59 อันนี้แพงกว่า แต่ว่าคุณภาพดีทั้งคู่ แล้วแต่ว่าใครชื่นชอบแบบไหนนะคะ ต่อมาค่ะ มาใช้ skincare ที่ปาล์มชื่นชอบมาก ใช้เป็นเซตที่2แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องที่สิ่งที่ใช้แล้วหมดนะคะ ให้ดูกันอีกทีกำลังเก็บสต็อกสิ่งที่ใช้แล้วหมดก็คืออันนี้ค่ะ เป็นTomato Booster Serum นะคะ เห็นกันนานแล้วเนาะใน IG คือตัวเนี้ยตกใจมาก คือตอนแรกเราเป็นสิวตรงนี้นะ แต่ก่อนมันชัดกว่านี้ ตอนนี้มันเริ่มจางขึ้น และอันนี้คือเราโดนน้ำขิงนะคะ ข่วนมา แล้วรู้สึกว่าเราใช้ตัวนี้ กับน้องคนนี้อันเดียวกันก็คือแบบว่าเป็นตัวที่ทำให้หน้ากระจ่างใสของ blamy มันเนี่ย มันทำให้รอยอ่ะมันจางลงไว และที่สำคัญคือแบบซึมไวนะคะ มากๆเลย ตัว Tomato เนี่ยจะช่วยเรื่องสิวซะส่วนใหญ่นะคะ ใครที่เป็นสิวเนี่ยใช้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยช่วยลดสิวนะคะ แล้วคือไม่ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นนะคุณ คือใช้แบบนี้เดี่ยวๆได้เลย มันจะหน้าเย็นมาก ซึมไว ไม่มีกลิ่นนะคะ ตัวนี้ เนี่ย ซึมไวมากและให้หน้าที่แบบชุ่มชื้นเลยทันทีปิ๊งปิ๊งขึ้นมา ในความรู้สึกของปาล์มนะ ที่ใช้ตัว Tomato เนี่ย คือ มันจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวแบบสิวเพิ่งเกิดใช้ได้เลย แล้วก็กำลังรอให้สิวหายพวกรอยสิวอะไรเงี้ยก็ใช้ได้เลยนะคะ คืออันนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวโดยเฉพาะเลย ซึ่งตอนแรกปาล์มเป็นสิวตรงนี้ปาล์มก็โหเครียดมาก คนที่ไม่เคยเป็นสิวอะมักจะเครียดเพราะว่า สิวมันไม่ค่อยขึ้นไง1ปีขึ้น2หน1หนอย่างเงี้ยเขาก็จะค่อนข้างที่จะมีความเครียดเหมือนปาล์มปาล์มเขาก็เข้าใจ เขาก็จะไปปรึกษาคนที่เป็นสิวอะเนาะ คนที่เป็นสิวว่าแหมมึงหน้าดีตลอดเป็นสิวเม็ดเดียว คุณต้องเข้าใจว่าเราไม่เคยเป็นสิวเลยในตลอด1ปี1ชาติ อยู่ดีหาผุดมา1-2เม็ด เราก็ต้องหาผู้ที่ expert อะคือเข้าใจไหมว่าหาผู้ที่แบบเชี่ยวชาญด้านการสิวแนะนำอะไรเงี้ยอะเนี่ยหน้ามีความชุ่มชื้นและแบบว่าซึมไว ให้ความเย็นๆ ต่อมาผมก็ใช้เป็น Balmy Milk นะคะ คือตัวนี้จะช่วยเรื่องกระจ่างใส คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ปาล์มรู้สึกว่า skincare ตัวเองเนี่ยไม่มีที่ให้ความกระจ่างใสแบบเฉพาะเจาะจง ส่วนมากจะเป็นเน้นเหมือนแบบ เนื่องจากว่าเราเป็นคนผิวแห้ง แล้วก็จะเน้นเหมือนแบบหน้าชุ่มชื้น หน้าแบบว่า ขาดน้ำผิวขาดน้ำเป็น hydrating เป็น moisturizing โอ้โห เยอะแยะมากมาย แล้วรู้สึกว่าหน้ามันหมองนะคะ ที่มีกระจ่างใสเนี่ยจะมีน้ำมันม้าตัวเดียว แต่ว่าน้ำมันม้าเนี่ย คือเขาจะเป็นองค์ประกอบรวมๆเหมือนกันอะไรเงี้ย ซึ่งพอมีตัวนี้เข้ามาแล้วรู้สึกว่า มันทำให้หน้าเรามีความ bright ขึ้นจริงๆว่ะ คือมีน้องในคลิปนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วหรือคลิปก่อนบอกว่าหน้าพี่ปาล์มดีขึ้นจริงๆ คือจริงๆหน้าเราก็เป็นคนที่ไม่ได้แบบดีมาตลอดนะ แต่ณจุดเนี้ยหน้ามันดีขึ้นแล้วเราทดสอบการใช้งาน พวกเนี้ยมาประมาณ2เดือนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยหน้ามันดีขึ้นจริงๆว่ะ ไม่ได้แบบโม้นะ แต่ว่ามันจะเป็นระยะ คือจะพูดว่า blamy เนี่ยมันไม่ได้ใช่แบบ7วันแล้วคุณจะเห็นผลอะไรเงี้ย แต่มันจะเป็นความเหมือนแบบปาล์มใช้มา2เซต แปลว่ามันจะอยู่ในระยะ 1-2-3 เดือนที่มันใช้นะ จุดนี้คือมันจะค่อยๆ อะไรที่แบบว่าบอกคุณว่า เฮ้ย จะกระจ่างใสขาวใน7วันมึงเลิกเหอะ เลิกเลย มีสารแน่ๆนะคะ อะไรที่แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะ มันจะดีกว่านะคะ คือ blamy นมเนี่ย นมสดเนี่ยจะมีความหอมนมมาก และจะมีความชุ่มชื้นมากกว่าตัว tomato นะคะ tomato เนี่ยมันจะแบบจึ๊บซึมไปเลยเป็นเจล แต่อันเนี้ยมันจะเป็นเซรั่มที่ยังจะให้ความแบบเนี่ยชุ่มชื้นหนุบหนึบหนับหนับหน่อย แต่ว่าไม่ได้เหนียวนะคะ ค่อนข้างแบบปลื้มเลยทีเดียวนะคะ คือชอบมากจริงๆนะคะ พอลง skincare เสร็จแล้วใช้กันแดด โอ้ยทุกคนรู้ปะว่าปั๊มชอบอะไรก็คือนี่เลย maffick นะคะ เป็น น้ำนม ซึ่งตอนแรกก็แบบ เฮ้ยมันจะดีเหรอ พอใช้แล้ว เออดี เอามาขายเลยเฉย เอามาขายเฉยเลยนะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบว่าน้ำนมเนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะคะ คืออ่ะ อย่าเพิ่งหมดตอนนี้ คือคิดดูว่า 50 ml แล้วปั๊มใช้หมดแปลว่าอะไร แปลว่าดี อย่าเพิ่งหมดตอนนี้ คือเนื้อเนี่ยมันเป็นสีขาวก็จริงนะคะ แต่ว่าหน้าจะไม่ขาวนะคะ เราลงไปให้ดูหลายรอบแล้วนะคะ เนี่ย แล้วก็ซึมค่อนข้างไว นะคะ ผิวจะได้ความแบบ ชุ่มฉ่ำ มีความฉ่ำเลย มีความ dewy มีความแบบผิวแบบสวยๆฉ่ำๆเลยทันทีนะคะ ตัวนี้กันแดด SPF 50 PA 2+ นะคะ นี่เห็นปะหน้ามันจะมีความแบบฉ่ำขึ้นมา ใครเป็นคนชอบงานสาย dewy สายฉ่ำๆ ตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ สำหรับตัวปาล์มเนี่ยที่ใช้จนหมดแล้วก็คือมันดีมาก คือเขาไม่ได้ช่วยเรื่องเหมือนแบบ ปกปิดหรือเบลอรูขุมขนหรืออะไรแต่ว่าช่วยเรื่องกันแดดโดยเฉพาะแล้วก็ทำให้หน้าผิวเนี่ยมีความฉ่ำๆที่สำคัญคือไม่วอกไม่ลอยด้วยนะคะก็เลยเป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบนะคะต่อมาอีกตัวหนึ่งคือปาล์มใช้ตัวนี้ควบคู่กันทุกวันใครที่ติดตามใน IG หรือว่าแบบว่าแฟนเพจอย่างเงี้ยก็จะรู้ว่าปาล์มใช้ทุกวันจริงๆค่ะอันนี้คือ Gala Water Drop ซึ่งอันนี้หมดแล้วนะคะเป็นซองเนี่ยหมดจนรูดไม่ขึ้นนะคะแบบหลอด 30 ml นะคะมันเป็น tone up นะคะฉะนั้นมันจะทำให้หน้าเนี่ยมีความกระจ่างใสขึ้นนะคะตัวนี้ก็เกลี่ยง่ายเหมือนกันคือปาล์มคือคนแบบผิวแห้งแบบปาล์มไม่ต้องการความเกลี่ยยากเนาะเพราะว่าการเกลี่ยยากสำหรับคนผิวแห้งเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เป็นคราบได้ตัวนี้จะแตกตัวเป็นน้ำแล้วก็จะมีความขาวนะเดี๋ยวให้ดูมันจะแตกตัวเป็นน้ำไม่รู้จะเห็นกันไหมว่ามันจะเป็นความน้ำนะคะ ตัวกาล่านะคะได้ทั้งบำรุงแล้วก็ได้ทั้งเป็น makeup base ไปด้วยนะคะบางวันบามใช้2ตัวนี้แล้วไม่ ลงแบบ คอนซีลเลอร์ไม่ลงรองพื้นไม่ลง cushion อะไรเลยแค่เหมือนแบบเอา Honey Kiss Balm มาป้ายตาแก้มปากเขียนคิ้วคือจบเอาจริงสำหรับวันที่ work from home อ่ะบางทีก็ไม่ได้อยากจะทำอะไรมากมายกับหน้าก็แค่นี้คือถามว่าเฮ้ยพี่มันวอกลอยไหมคือปาล์มรีวิวไปแล้วเนาะสำหรับกาล่าเนี่ยมันไม่ได้แบบวอกลอยสำหรับผิวปาล์มที่ NC 20นะคุณต้องเทียบกับผิวคนอื่นด้วยอ่ะผิวคุณด้วยว่าคุณอยู่ในความดำแค่ไหนความคล้ำแค่ไหนน้ำผึ้งประมาณไหนแล้วบางคนเหมือนชอบเหมือนถามว่าพี่หนูผิวน้ำผึ้งอ่ะต้องใช้เบอร์อะไรน้ำผึ้งไหนอ่ะน้ำผึ้งแบบเดือน5หรือว่าน้ำผึ้งผ่านมาแล้ว3ปีน้ำคือเราจะไปบอกคุณได้ยังไงว่าผิวคุณเป็นยังไงคือ พิจารณากันเองผิวคุณไม่ใช่ผิวเราคุณมาถามเราว่าผิวคล้ำใช้ได้ไหมคล้ำยังไง คล้ำแต่ละคนคล้ำไม่เท่ากันคล้ำเฉด1เฉด2เฉด3เฉด4อะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นพิจารณาเรื่องสีกันเองปาไม่เคยตอบเลยใครถามว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมผิวคล้ำใช้ได้หรือเปล่าใช้แล้วจะเป็นสิวหรือเปล่าถ้าหน้าคุณเป็นคนผิวแพ้ง่าย ข้อเดียวที่คุณควรจะทำคือไม่ต้องใช้เมื่อลังเลสำหรับตัวนั้นนะคะแต่ถ้าแบบว่าตัวผลิตภัณฑ์บอกว่าหุ้ยผิวแพ้ง่ายใช้ได้เลยค่ะคุณก็ไปใช้แต่เราไม่เคยพูดนะเราไม่เคยพูดเลยว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้เลยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดแพ้ง่ายมาถ้าเกิดว่าคุณแพ้แล้วดูฉันแล้วคุณมาฟ้องร้องฉันฉันทำยังไงฉันแบบจะไม่เคยตอบอะไรเลยว่าไม่ว่าจะเป็นผิวแพ้ง่ายผิวเป็นสิวผิวคล้ำผิวขาวใช้ได้หรือเปล่าไม่เคยตอบเลยนะคะแล้วเรียบร้อยก็คือจะได้งานแบบผ่องไม่ขาวไม่วอกไม่อะไรเลยคือดีมากนะคะต่อมา ในเดือนนี้ปาล์มชอบใช้สำหรับรองพื้นเนี่ยอยู่ 2 ตัว ตัวแรกจะเป็นตัว lameila Air Cushion อันนี้นะคะ ชอบมาก คือมันเบา มันบาง แล้วสีมันเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้รีวิวไปแล้ว หาย้อนดูกันได้นะคะ กับอีกตัวคือ U-Star Super Magic DD Plus Primer ตัวนี้รีวิวไปแล้วเหมือนกัน อันนี้จะให้การปกปิดที่มากกว่า เบลอรูขุมขนดีมาก ติดทนดีมาก แต่ขาวนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวบัมใช้ 2 อันแหละ แต่ว่าขอเริ่มต้นที่ cushion ก่อนนะคะ cushion เนี่ยจะหมดแล้วนะ ก็ใช้เกือบทุกวันเลย แล้วก็อันนี้เป็นการกลับด้านแล้วนะคะ <laughs> กลับด้านมาใช้แล้วนะ เนี่ยมันจะเป็นสีแบบโทนเหลืองที่ไม่ขาว มีน้ำหอมนะคะสำหรับตัวนี้ สาเหตุที่มันชอบใช้คืออะไร มันเป็นน้ำค่ะ น้ำแล้วสบายหน้ามาก บางวันไม่ลงแป้งเลย อยู่ติดทนมาก แต่ว่า work from home ไง จะไม่ได้ไปไหนถึงแม้ว่าจะอยู่ในห้องรับแขก แต่มันก็ร้อน แต่ว่าสำหรับตัวปาล์มถือว่าค่อนข้างติดทนดีมาก แล้วได้ผิวที่ปาล์มชอบ ผิวที่ ไม่หนาจนเกินไป ผิวที่บางเบา ผิวที่โอเค ไม่เน้นงานปกปิด เน้นเป็นงานธรรมดาเบาๆ light ๆ แค่นี้เอง คือคุณต้องดูการชื่นชอบของคุณ ถ้าเป็นคนเหมือนแบบโอ๊ยหนูชอบงานฟูอะพี่ โอ๊ยไม่ตอบโจทย์ แล้วก็ช่วงนี้ปั๊มไม่ได้รีวิวอะไรที่เป็นงานแบบฟูเลย เพราะว่าอะไรผิว แทบจะไม่ต้องการการปกปิดแล้ว ถ้าจะไปฟูอีกก็ไม่ไหวอะนะคะ คือที่ระยองเนี่ยมันจะเป็นอากาศลักษณะร้อนแล้วก็ชื้น คือเขาจะแบบกลางวันเขาร้อน กลางคืนเขาหนาวอะไรเงี้ย คือกลางคืนฝนตกแล้วบางทีแบบ เมื่อกี้ร้อนมากสักพักฝนตกอะไรเงี้ย บางทีผิวเราก็งงๆผิวเราก็อาจจะไม่ไหว ถ้าไปใช้แบบงานแบบปกปิดงานหนางาน cover มันอาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับผิวนะคะ เนี่ยประมาณเนี้ย ผิวสวยมากสำหรับตัวปาล์มนะ แล้วก็เป็นน้ำๆที่แบบดี ถามว่าการปกปิดมันดีแค่ไหนพี่ เห็นป่ะรอยกระยังมีอยู่เลยนะคะ แต่ว่าปาล์มชอบ มันเป็นความแบบชื่นชอบของปาล์มที่ เฮ้ยมันสบายผิวมากเลยแก แล้วก็ได้ผิวที่สวยๆ ฉันไม่ต้องทำอะไรมากมาย อะไรอย่างนี้ DD Plus Primer ค่ะ ของ U-Star เนาะ จะลงแค่ปั๊มหนึ่งก็แล้วกันนะคะ เอ้ยไม่ต้องลงเยอะ ลงประมาณครึ่งปั๊มนะคะ คือจะลงให้ดูเท่านั้นแหละนะคะ ก็เอาช่วง ที่ต้องการการปกปิดนะคะ ช่วงกระ แล้วก็ช่วงใต้ตา เนี่ยเห็นปะสีมันจะขาวกว่าตัว cushion อีกนะคะสำหรับตัว U-Star ฉันใครผิวเข้มผิวคล้ำมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ หลายๆคนแบบเห็นปาล์มอ่ะปาล์มก็ตกใจตัวเองนะ คือบางทีอ่ะโชว์ให้คุณดูว่าหน้าขาวมากครึ่งหน้าขาวมากเลย แต่พอเกลี่ยไปปุ๊บอู้เป็นผิวเฉยเลย เหมือนรองพื้นโฮโจที่เรารีวิวกันไป มีน้องคนหนึ่งบอกเออตอนแรกมันขาวนะ เพราะว่าพอพี่ปาล์มเกลี่ยมันดูกลืนเฉยเลย เออ สุดท้ายมันขึ้นอยู่ที่ผิวของแต่ละคนนะ ในความรู้สึกของปาล์มอะคือปาล์มเนี่ยเป็นคนที่ใช้อะไรขาวๆก็ไม่เป็นอะไรเหมือนแบบอยู่ดีก็กลืน ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะเราลงไปประมาณนี้ก็น่าจะมีความขาวเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวจะมาใช้ปัดแก้มที่เราชื่นชอบคือ sivanna Color Special Drunk Brush นะคะ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ เราเคยฮอกันไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ซึ่งสตรอเบอรี่จริงๆอ่ะ มันจะมีเหมือน shimmer อยู่ข้างอยู่ตรงสตรอเบอรี่พอใช้ไปมันหายไปนะคะทำให้ตัวปัดแก้มมีความติดทนสำหรับตัวปาล์มคือปาล์มจะลงไปเลย หลังจากที่เราลงรองพื้นอะไรไปแล้วนะคะปาล์มมาใช้กับแปรง Real Techniques อันนี้นะคะ มันก็จะลงในจุดที่ปาล์มต้องการก็คือเป็นช่วงแบบว่าแก้ม ช่วงเหมือนแบบปลายปลายหางตาแล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ปามชื่นชอบเพราะว่าสีมันติดทนดีคือsivanna เนี่ยโอ้ยปัดอุ้ยเห็นปะปัดแก้มเขาจะแบบสีแน่น สีติดทนคือเอาจริงนะเราไม่เรายังเราใจเรายังไม่ไปแบบว่าพวกปัดแก้มราคาแพงๆ เราเคยเหมือนอยากได้ Dior มากเลยอะแต่ว่ามันแพงมากเลยสำหรับปัดแก้มระดับ 1,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกแบบหาตัวตายตัวแทนนะก็ได้เนาะอะไรเงี้ยsivanna เนี่ยเป็นตัวตายตัวแทนอีกตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากแนะนำทุกคนเลยใครมาอยู่ดูคลิปนี้คุณขาsivanna เนี่ยของไทยเนี่ยดีไม่แพ้กับของต่างชาตินะ แต่ถ้าใครชอบแบบของแบรนด์เนมก็สามารถใช้ได้แต่ว่าเราแค่แนะนำว่าเฮ้ยมันดีเห็นปะลงนิดเดียวเองแต่ว่าแก้มคือสุกปลั่งอะมีความเปล่งปลั่งมากนะคะ และไอ้ตัวเนี้ยมันจะแอบมี shimmer หน่อยๆหน่อยๆไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะคะ shimmer หน่อยๆ packaging ดีนะเป็นอะคริลิกนะคะ ค่อนข้างมีความติดทนแต่ว่าเราอะพูดตรงๆว่าเวลาแบบว่าเขาเรียกว่าไงตกอะกลัวแตกเพราะว่าไอ้จิ๋วก็คือน้ำขิงอะซนมากซนแบบซนมาก คือมันจะชอบคาบกระเป๋าปะถ้าใครไม่มีใครเป็น friend ปาล์มใน IG Facebook ส่วนตัวนะคือน้ำขิงเนี่ยโอ้กัดทุกอย่างคาบทุกอย่าง อันนี้เคยตกมาแล้วด้วยโหตอนนั้นคือเกือบใจสลาย ปาล์มไปเซตแป้งแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเขียนคิ้วกันนะคะ เขียนคิ้วมันใช้เป็น spoolie ของนีคาร่านะ มันจะเกลอะนิดนึงเพราะว่าใช้จริงนะคะ spoolie ของนีคาร่าค่อนข้างดีนะ คือแบบปัดคิ้วได้ค่อนข้างดี อันนี้ปาล์มเดี๋ยวปาล์มจะมาสอนวิธี คือไม่ใช่ดิไม่ได้สอนจะเรียกว่ารีวิว ไอ้ที่กันคิ้วแบบอัตโนมัติอะใช้ดีมาก ไปซื้อที่ร้าน 20 บาท แต่เขาขาย 120 นะ วันนั้นคือไปซื้อเมื่อเดือนที่แล้วแหละ เพราะว่าใช้มีดโกนแล้วรู้สึกแบบ มันไม่ได้ความคมเลยว่ะ ก็เลยเห็นอันเนี้ยในร้านใช่ปะอันนี้เมาให้ฟังนะ คือแบบอุ้ยแล้วใช้ดีมาก ใช้ดีแบบดีมาก พี่หมีเอาไปโกนขนอะไรตรงนี้ด้วยฮะ My Fav ต่อมานะคะ เป็นอายไลเนอร์ซึ่งคือของกุยของมีมีบาบ้ามีมีราบ้านะคะอายไลเนอร์ตัวนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ แต่ว่ามันแตกนิดนึง แต่ว่าเป็นสิ่งที่บำใช้แล้วชื่นชอบอุ้ยมันจะหมดแล้วอะทุกคนเพราะว่าใช้จริงเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ซึ่งปาล์มเนี่ยเอามาเขียนคิ้ว หลายคนก็จะรู้ว่าปาล์มเขียนคิ้วด้วยตัวอายไลเนอร์เพราะว่ามันเขียนง่าย ปาล์มเป็นคนที่แบบ คิ้วแบบงงๆอ่ะจะต้องกะเส้นดีๆ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยปั๊มก็เลยจะใช้อายไลเนอร์นะคะวิธีของปั๊มคือเขียนไปเลย เนี่ยเขียนอย่างนี้ไปเลยอ่ะ อยากได้ทรงไหนก็เขียนเอาเลยนะคะ เนี่ยปั๊มใช้อย่างนี้จริงๆการสำหรับการเขียนคิ้วปั๊มก็เลยชอบของมีมีราบ้าอันนี้นะคะเพราะว่ามันเขียนดีแล้วมันก็เป็นสีน้ำตาลแบบที่ปาล์มค่อนข้างชื่นชอบนะคะ แล้วก็มาต่อที่เขียนคิ้วฝุ่นซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าคืออะไรก็คือโฮโจนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้เนาะเรารีวิวไปแล้วหลายรอบแล้วก็ใช้ดูเนาะเนี่ยเห็นปะ วันนี้นะคะมันจะใช้เป็นสีตรงกลางกับสี อันแรกนะคะสีตรงกลางเนี่ยก็จะเอามาถมช่วง ตรงกลางไปจนถึงปลายคิ้วนะคะ เดี๋ยวมาเก็บคิ้วอีกทีนะตอนนี้มันอาจจะดูแบบเฮ้ยหลงเหลงหลงเหลงงงๆนิดนึงนะคะ แล้วหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมเขียนคิ้วหลายขั้นตอนจังวุ่นวาย อยากเขียนคิ้วแบบไหนก็เขียนคิ้วคือบางคนแบบชอบไปเหมือนแบบ โอ้ฉันเขียนคิ้วแค่อย่างเดียวก็พอโอ้ยก็แล้วแต่เธอนะอ่ะแล้วก็สีอ่อนเนี่ยปั๊มก็จะมาไลท์ช่วงหัวคิ้ว คิ้วปั๊มอาจจะไม่ได้สวยนะคะเป๊ะๆคือปั๊มชอบคิ้วลักษณะแบบนี้เดี๋ยวจะอาจจะเอาคอนซีลเลอร์มาเก็บอีกทีนึงนะคะมันจะใช้แบบนี้แหละก็คือสำหรับอุปกรณ์เขียนคิ้วที่เป็น My Fav ก็คือตัวโฮโจ กับอายไลเนอร์นะคะมีมีราบ้านั่นเองนะคะที่ปั๊มใช้และค่อนข้างชื่นชอบเลยนะคะ เดือนนี้ไม่มีอายแชโดว์ที่ชื่นชอบนะคะก็จะข้ามไปนะคะจะมาใช้ตัวนี้ค่ะ maffick Rose Covenant นะคะอันนี้เลยทุกคนน่าจะเห็นกันนะคะปาล์มค่อนข้างชื่นชอบเลยเพราะว่ามันมีสีที่ปาล์มชอบหมดเลยนะคะสีนี้จริงๆชอบทุกสีไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าปกตินะจะใช้สีนี้เยอะสุดในการ contour นะคะ ก็จะ contour ไปเลย มันออกจะแอบจะออกเหมือนแบบมีความอมส้มๆนิดนึงถ้าใครไม่ชอบเดี๋ยวสวอตให้ดู เห็นไหมสีมีความแตกต่างกันนะคะไอ้ที่เป็นลายวัวเนี่ยมันจะเป็นสีแบบเนี้ยสีออกส้มๆส่วนที่เป็นธรรมดาก็จะเป็นสีน้ำตาลไปเลยแต่ว่าปั๊มดันชอบที่เป็นแบบออกแนวส้มๆหน่อยเนี่ยค่ะเพราะว่าบางทีแบบปัดที่มันเป็นน้ำตาลไปเลยบางทีมันอาจจะเข้มจนเกินไปอะไรเงี้ยที่เป็นน้ำตาลเนี่ยมันควรจะเอามาเหมือนไล่ดั้งซึ่งปั๊มก็ชอบเอาสีน้ำตาลมาไล่ดั้งมากกว่านะคะใช้ไฮไลท์ของเขานั่นแหละค่ะ ปัดไปเลย ดูดิ พุ่งมากพุ่งไปจักรวาลเลยทุกคน เห็นปะ พุ่งมากจริงๆนะคะ ใครยังไม่มีอันนี้เราแนะนำแต่ข้อเสียคือมันไม่มีกระจกแต่ว่าก็ไม่ต้องซีเรียสหรอกเนี่ยดูกระจกผ่านในนี้ก็ได้โทรศัพท์มือถือผมชอบใช้อยู่ ก็ใช้หลายตัวแต่ว่าถ้าชอบจะชอบเป็นของซักตัวนี้นะคะที่มันมีแรงบันดาลใจนะ <laughs> มาจากแบรนด์ 3CE ก็พูดกันตรงๆอ่ะนะคือ อันนี้ชอบทั้งสองสีเลยเรารีวิวไปแล้วในIG นะ แล้วก็แฟนเพจนะ Twitter ด้วยนะคะ สีที่มันมีคือเบอร์ 2 และเบอร์ 3 นะคะ มันก็จะเป็นความแบบอันนึงจะออกส้มๆ อันนึงก็จะออกเหมือนแบบส้มอิฐแดงๆหน่อยนะคะ02 03 นะคะ สวยทั้งคู่ แต่วันนี้มันใช้เป็น 03 ก็แล้วกันมันจะออกแดงๆหน่อยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็นี่คือลุคที่เราแต่งด้วย My Favorite นะคะสำหรับเดือนนี้ก็เป็นอะไรที่ไม่เยอะไปแต่ว่าอาจจะยาวนิดนึงนะ เพราะว่าเราก็มาแต่งหน้าให้ดูนะคะ คือชอบหมดเลยสำหรับเดือนนี้นะคะ เป็นของที่แบบถูกและดีหาซื้อได้ง่ายทุกๆตัวเลยนะคะ แล้วก็สามารถแต่งลุคนี้ไปได้เบาไฮไลท์นิดนึงปาเป็นคนที่ค่อนข้างหนักไฮไลท์นะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีไฮไลท์ที่เป็น my favorite นะคะ แต่สำหรับตัว maffick นี่คือชอบทุกสีใน palette ของเขาเลยนะคะ ก็สามารถเอาลุคนี้นะคะ ไปแต่งเป็นลุคของคุณก็ได้นะคะ ไปลอง adapt ใช้ก็แล้วกันนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์กันด้วย แล้วก็ใครที่ยังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ตามปั๊มในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะ รีวิวจ้า by Pamalee8 Twitter หรือว่า IG @Pamalee8 ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้ว ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย